งานฟุตบาท ถนนตัดใหม่ ทางเข้าหาดทรายดำเริ่มแล้วนะครับ ก็มีการวางขอบฟุตบาท แล้วก็มีการเทพื้น ด้านหลังขอบฟุตบาทนะครับ เพื่อเตรียมที่จะทำฟุตบาท ในโครงการถนนตัดใหม่ทางเข้าหาดทรายดำครับ งานฟุตบาท ถนนตัดใหม่ทางเข้าหาดทรายดำกำลังเริ่มนะครับ ตอนนี้อากาศดีฝนไม่ตกนะครับ งานฟุตบาทก็ กำลังดำเนินการไปเรื่อยๆนะครับ งานฟุตบาทครับ ตอนนี้ก็ทำขอบฟุตบาทด้านหน้าด้านหลังนะครับ ก็ เตรียมเท ทำฟุตบาท
ต่อเลย
ครับ
ให้บริษัทไปจ่ายตังค์เอง
เขาเรียกงานทำขอบฟุตบาทเนาะ
ครับ
งานขอบฟุตบาท โครงการถนนตัดใหม่ทางเข้าหาดทรายดำนะครับ
เดี๋ยว